พี่ปุ้ยเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาขับเคลื่อนเรื่องนี้ น้ำท่วมทีไรพี่ปุ้ยออกมาตลอด
ครับผม ครับผม
จุดเริ่มต้นพี่ปุ้ยมาได้ไงคะ
จุดเริ่มต้นของผมอ่ะอ่าผมเสียลูกสาวไปกับน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่
ห้าสี่
แต่ตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพและผมก็ช่วยชาวบ้านในพื้นที่
อ่ะ
ในย่านบางแคหลายๆคนจะรู้จักผมอยู่แถวเพชรเกษมซอยเจ็ดสิบหกทับสอง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้ววันหนึ่งคือน้ำมันท่วม แล้วภรรยาผมเนี่ยน้ำค่ำเดินแต่ก่อนหน้าน้ำจะท่วมเนี่ยเราก็ไปฝากครรภ์กับคลินิกของอาจารย์หมอศิริราชเลยนะ
อืม ค่ะ
แต่พอน้ำท่วมเนี่ยทุกอย่างมัน stop มันหยุดหมด
การเดินทางลำบาก
ก็ไม่ได้เพราะว่ามันท่วมน้ำท่วมหมด
สัญจรไม่ได้ อืม
อ่าภรรยาผมก็ต้องอยู่บ้าน รู้สึกจะระยะเดือนหนึ่งอะที่ไม่ได้ไปหาหมอ
ค่ะ
อยู่ดีๆน้ำค่ำแตก
อืม
ก็ต้องทุลักทุเลอุ้มภรรยาลงมาใส่แพใส่เรือดันออกมาอีก หลายร้อยเมตรกว่าจะถึงถนนใหญ่โทรแจ้งให้กู้ภัยมาช่วย
อืม อืม
ก็ต้องทุลักทุเลบนรถกระบะสะเทือนสะเทือนไป ไปถึงโรงพยาบาลก็คือน้ำค่ำเดินหมดแล้วก็ต้องรอ รอเด็กจะคลอด
อ๋อ
แล้วก็ต้องไปลุ้นว่าตอนนั้นตู้อบเต็มหมด
ค่ะ
แล้วก็ย้ายโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลกลาง ประมาณสักสามสี่วันมั้งครับลูกก็คลอด
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ว่า อายุครรภ์มันน้อยแค่หกเดือนคลอดมาได้สี่วัน
อืม
ก็เลยเสีย เสียไป
อืม
ก็ผมก็เลย เสียใจนะ
ค่ะ
แล้วก็เคยเห็นความไม่แน่นอนเห็นสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น
ค่ะ
คิดว่าคนเราอ่ะมันมีความไม่แน่นอนเกิดแก่เจ็บตายมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
อืม
ก็เลยละทิ้งทิ้งธุรกิจที่ทำอยู่ทิ้งงานที่ทำอยู่กลับมาอยู่อยุธยา
กลับบ้าน
อยากเอาวิชาความรู้มา ช่วยชุมชนมาช่วยหมู่บ้านมาทำ
การสูญเสียลูกครั้งนี้ไม่ไม่ได้ถูกตีว่าเป็นการสูญเสียจากน้ำท่วมแต่พี่ปุ้ยเชื่อว่ามันมันคือผลพวงมาจากเรื่องนี้
ไม่ไม่แต่ มันเป็นผลพวง
ปัญหามันคืออะไรปัญหามันอยู่ที่ การบริหารจัดการน้ำเปลี่ยนคนบ่อยๆหรือปัญหามันมันมันยังไง
ไม่ใช่ปัญหาเดิมพื้นที่เดิม
ค่ะ
คนเดิมเดิม
อ่า
แต่แม่งแก้ไม่ได้สักทีแก้ไม่ได้แก้ไม่ขาดเพราะอะไร การทำงานคือ ตัวใครตัวมันพื้นที่ใครพื้นที่มันต่างคนต่างรักษาพื้นที่ตัวเอง
ค่ะ
มันไม่มีการบูรณาการจริงๆจังๆเหมือนที่กล่าวอ้าง
อืม อืม อ่ะตามแผนเนี่ยฟังดูดีนะถ้าอ่ะอย่างทุ่งรับน้ำเนี่ย
อ่า อ่า
ที่บาทรู้เนี่ยคืออ่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมทุ่งไว้นะสิบเอ็ด สิบสองทุ่งนะเดี๋ยวถ้าน้ำมันหลากมาเดี๋ยวเราจะค่อยๆระบายน้ำลงทุ่งนะ
อ่า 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 อ่า
เดี๋ยวจะบอกเกษตรกร
อืม
คุณปลูกข้าวถึงเท่านี้นะแล้วคุณต้องเร่งเก็บเกี่ยวถึงเท่านี้เกี่ยวเสร็จปุ๊บผมค่อยระบายน้ำลงทุ่ง
อืม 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 อืม
มันฟังดูดีนะ
ถึงเวลาจริงไม่เป็นแบบนั้น
อ้าวเหรอ
บางทีนะอ่ะบอกเกษตรกรสิบห้ากันยาคุณเก็บเกี่ยวให้ทันนะ
ค่ะ
โอ้โห ปีหกห้าเล่าให้ฟัง
เออ
หลอกเดี๋ยวจะปล่อยน้ำเกษตรกรเกี่ยวเขียวเกี่ยวหนีน้ำ
ค่ะ เออ
ขาดทุนเจ๊งป่นปี้ชาวนา
เขียวก็ต้องเกี่ยวชื้นก็ต้องเกี่ยว
เกี่ยวก็ต้องเกี่ยว น้ำจะมาผลสุดท้าย
อืม
สิ้นเดือนกันยาก็ไม่ปล่อย
อ้าว
จนกระทั่งวันที่สามที่ลุง บอกได้ไหมลุงไง
ลุงตู่
ลุงป้อม
อ๋อ ลุงป้อมอ๋อส
ลุงป้อม
สมัยยุครัฐบาลลุงตู่ใช่ไหม?
อ๋อลุงป้อมคุมสทนชนั่งคุมน้ำใหญ่ลงพื้นที่ไปวัดโบสถ์ล่าง
อืม
วันที่สามตุลาปีหกห้า
อืม ๆ
ยังไม่มีการระบายน้ำเข้าทุ่งเลย
อ้าว
อ่าแล้วชาวนาเนี่ยในทุ่งเนี่ยพร้อมนะตอนนั้นพร้อมเกี่ยวข้าว
คือผ่านไปครึ่งเดือนแล้ว
เกี่ยวข้าวหนีน้ำเนี่ยก็คือเขาอ้างว่ารอให้พีคให้พีคซึ่งชาวบ้านตอนนั้นนะไม่ไม่รู้เลยว่าคำว่าพีคคืออะไรจะพีคตอนไหนด้วย
อืม ค่ะ
และไอ้ที่ยังขณะที่ยังไม่พีคเนี่ยริมน้ำก็จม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 จน
อืมอืม
หนีกันอยู่บนหลังคาหนุนบ้านนอนหัวติดหลังคากันแล้วอ่ะก็ยังไม่พีคของเขา
อืม ค่ะ ค่ะ แต่เชื่อว่าพี่ปุ้ยเจอนายกหลายคนนะ มีประสบการณ์กับท่านอื่นๆไหม อย่าง อย่างล่าสุดท่านอนุทินก็
อนุทินก็เมื่อสองวันก่อน
ลงพื้นที่เออ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ผมก็ไปเพราะชาวบ้านอยากให้ไปผมเจอ
อืม
ท่านอนุทิน ตั้งแต่ไปลงบางบานแล้ว แต่ตอนนั้นมีสสพื้นที่เชิญผมไปอยากให้ผมไปสะท้อนปัญหาเป็นตัวแทนชาวบ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้มีโอกาสได้พูดเพราะว่า
เออ
มันไม่มีช่วงไหนเลยที่เขาจะให้ชาวบ้านแสดงความคิดเห็นหรือแสดงความทุกข์ความเดือดร้อนความต้องการความช่วยเหลือ
อืม อืม อืมๆ
ผมก็ไม่ได้พูด
อะ ตอนนั้นผิดหวังแล้วรอบหนึ่ง
อืมและ
อะแล้วรอบล่าสุดเป็นไง?
รอบล่าสุดผมก็จะไม่ไปไงผมก็รู้ผมก็ไม่ไปแต่ชาวบ้านบอกพี่ปุ้ยไปหน่อยไปหน่อย แต่นี้ครั้งนี้ผมบอกว่าณเวลาเนี้ยทุกอย่างมันมันล่าช้ามันวิกฤตไปหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เหลืออย่างเดียวคือการผลักดันน้ำการเร่งผลักดันน้ำการเยียวยาเขาทำอยู่แล้วคือ
อืม และการเยียวยา อา
คือตอนนี้ทุกคนต้องการน้ำให้ลงไวที่สุด
ค่ะ อืม
การที่จะลงน้ำไวที่สุดตอนนี้มันปล่อยไปไหนไม่ได้แล้วทุกที่เต็มหมดแล้วคือต้องผลักดันน้ำให้ให้ลงทะเล
อืม ป้องกันน่ะมันไม่ทันแล้ว
แต่คราวนี้ก็มันมีการดำเนินการติดตั้งเครื่องดันน้ำโดยการช่วยเหลือของการช่วยเหลือกองทัพเรือห้าสิบแปดลำแต่ผมมองดูว่าประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ดีนักเพราะมันไปติดอยู่ฉะเชิงเทราสมุทรปราการ
ค่ะอืม อืม อืมปลายน้ำเลย
ติดอยู่บางใหญ่บางบัวทองเนี้ย
อืมๆ
ซึ่งผมเคยทำแล้วปีหกห้าติดบางใหญ่บางบัวทองแทบจะไม่ได้ดึงน้ำลาดบัวหลวงด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเลยผมก็เลยไปร้องขอขอเพิ่มได้ไหมขอมาติดแม่น้ำน้อยได้ไหม
อืม
เพราะว่าปีก่อนๆอย่างปีห้าสี่หรือ ก่อนๆนั้นอ่ะมันเคยมีการติดเครื่องผลักดันน้ำที่แม่น้ำน้อย
อืม
อ่ะวัดตีกุกอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทรายอย่างเงี้ย
อืม
สะพานสวนถั่วอย่างเงี้ยนะมันดันกัน
อืม
และมันอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมมันได้ผลดีด้วยแต่ทำไมหลังๆไม่ทำผมก็เลยไปร้องขออย่างนี้
อืมอืมๆ อืม ค่ะ
และผมสะท้อนผ่านโซเชียลพอผ่านสื่อของผมมาตลอดว่า
อืม
มันต้องทำอย่างนี้เพราะว่าปีก่อน ปีก่อนอ่าพี่ธรรมนัสลงไปก็ได้เครื่องผลักดันน้ำมาแล้วก็ดันตรงเนี้ยและปีก่อนเป็นปีที่
อืม อืม ๆ
น้ำอาจจะมาไม่มาก สองพันสองร้อย แล้วก็อยู่ในวงแคบแล้วก็ระบายได้ไว
อืม แต่งบประมาณบ้านเราเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะหลังปี ห้าสี่ เนี่ย เรามีงบประมาณที่ผลักดันมาช่วยเรื่องน้ำท่วมเยอะนะ
เยอะมากครับงบอ่าเรื่องอ่ามาเรื่องงบประมาณ
เออ
ผมรู้ทันทีนะว่าน้ำอยุธยาจะท่วมหนักผมคาดการณ์เองนะคิดเองนะ
ค่ะ
ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วที่มีการโยกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นเนี่ยที่จะหนึ่งหมื่นอ่ะ
เออ ค่ะ
เอามาลงกับน้ำแสนกว่าล้าน
อืม คือเหมือนโยกงบมาช่วยปัญหาที่มันอาจจะเร่งด่วนกว่า
อ่าช่วยเรื่องสาธารณะช่วยเรื่องอะไรมาลงกับน้ำแสนกว่าล้านแสนห้าเนี่ย
ค่ะ อืม
พอผมได้ยินคำนี้นะด้วยความคิดส่วนตัวประสบการณ์ผมนะ
ค่ะ
อยุธยาบ้านผมหนักแน่
ฮะ
เพราะที่ผ่านมายิ่งงบประมาณมากเท่าไหร่น้ำอยุธยายิ่งท่วม
อ้าว
ที่ผ่านมาตั้งแต่ห้าสี่ยันปีหกแปด
อืม
สิบสี่ปีเต็ม
ค่ะ
งบประมาณในการใช้ แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้อยุธยาเนี่ย หลายแสนล้านแล้วมากจนถึงขนาดที่จะสามารถดีดจังหวัดอยุธยาได้ขึ้นทั้งจังหวัดด้วยซ้ำ
ค่ะ เหมือนดีดบ้านขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
อ่าเหมือนดีดจังหวัดทั้งจังหวัดได้เลยแต่
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าละลายไปกับน้ำเลยไม่เกิดประโยชน์แทบจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย อย่างโครงการทำตลิ่งเนี้ย
เออ
ทำตลิ่งก็ทำแค่ เขื่อนกันตลิ่งทรุดไม่ได้ทำเขื่อนกั้นน้ำเหมือนทาง
อืมๆ
นครสวรรค์ชัยนาทที่ทำทำเขื่อนกั้นน้ำริมน้ำจริง
ค่ะ อื ม ๆ ๆ
อยุธยาทำเขื่อนกันตลิ่งทรุดทำไปทำมาเขื่อนแม่งก็ทรุดไปกับตลิ่งลงไปกับน้ำเลย หลายจุด
ละลายไปกับน้ำ
หลายจุดผมไปชี้ให้ดูได้
เออ พี่ปุ้ยหมายมองว่า ปล่อยน้ำเพื่อเอางบประมาณเหรอ?
อันนี้ไม่ใช่ผมคิดคนเดียวนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผมคิดคนเดียว
เออ
ผมดูจากโซเชียลดูจากการคอมเมนต์ ความคิดเห็นแบบนี้ก็มีพอสมควรและมีเยอะมาก
ค่ะ
อ่าพอพูดถึงเรื่องนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมหาศาลมากมายก็ได้
อืม
เราทำไมไม่บริหารสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนอย่างที่ผมบอกคุณบริหารน้ำคุณต้องบริหารพื้นที่ไง
อืม
คุณต้องมาเตรียมพื้นที่ว่าน้ำจะมาตรงนี้ไปทางไหนต่อในเมื่อในเมื่อพื้นที่เอาพื้นที่หนักๆของอยุธยาก็คือบางบาน
อืม
บางบานริมน้ำก่อนแล้วก็จุด หัวเวียงบ้างกระทุ่มผักหายที่ติดกันนะตรงนี้
ค่ะ อือ ๆ ๆ ๆๆ
คือพื้นที่ที่รับน้ำก่อน และมันคือมันรับน้ำสามทางมันเป็นคุ้งน้ำแม่น้ำน้อยหนักสุดคือโผงเพงโผงเพงรับหนึ่งในสามของการระบายเจ้าพระยา
ค่ะ อืม ค่ะ
และก็บางบานและก็มาเจอกันตรงนี้
อืม อืม
รับน้ำสามทางแทบจะครึ่งหนึ่งของการระบายเขื่อนเจ้าพระยาเลยแต่มันไปต่อได้แค่แม่น้ำน้อยที่จะไปออกบางทรายสนามชัยได้แค่เส้นเดียว
อืม อืม ค่ะ
รับสมมติรับ หนึ่งพัน
อืม
ออกได้สี่ร้อยสะสมพื้นที่หกร้อย
อืม อืม
คุณต้องมาดูพื้นที่อย่างนี้ในเมื่อไปไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกก็ต้องมาจัดการพื้นที่
คุณก็ไปจัดการพื้นที่เอา
เออเข้าทุ่งนี้ระบายไปทุ่งต่อ
เออ
คำว่าทุ่งก็ต้องเข้าใจทุ่งด้วยว่าทุ่งไหนเป็นทุ่งปิดทุ่งเปิดทุ่งน้ำผ่านคุณต้องจัดการไม่ใช่ว่า
อืม
หลับหูตาจะปล่อยเขาทุ่งเขาทุ่งทุ่งเขามีลิมิต
ในฐานะที่เราเป็นคนเสียสละปกป้องเมืองนะ ถ้าเราไม่รับน้ำเนี่ยเมือง เมืองน้ำท่วมนะ อยากบอกอะไรกับนายกคะตอนนี้ อยากขออะไรท่าน
นายกไปนายกขอโทษชาวบ้าน ที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
อืม
ผมไม่ว่าจะนายกหรือใครก็ช่างคุณอย่าพูดว่าเข้าใจ
อืม
คุณไม่มีวันเข้าใจตราบใดคุณไม่เคยมาเดือดร้อนคุณไม่เคยมากินมาอยู่คุณไม่เคยเสียหายคุณไม่เคยเสียคนที่รักกับน้ำท่วมคุณจะพูดว่าเข้าใจคนอยุธยา
อืม
แต่คุณเห็นใจได้ คุณบอกคุณเห็นใจได้คุณมาช่วยเหลือได้ คุณมาทำหน้าที่ ที่คุณพึงกระทำให้เต็มที่ถ้าเราเห็น เราก็จะรู้ ว่าคุณเต็มที่สำหรับเราแต่ที่ผ่านมาไม่ว่าใครก็ช่าง
อืม
ตั้งแต่นายกลงมา ยันผู้จัดการน้ำบริหารน้ำ หลายหลายครั้งที่ผมไปเจอปัญหาแล้วไม่เห็นถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอยุธยา เพราะฉะนั้นคำขอโทษน่ะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะสำหรับผมมันไม่มีผล
อืม
ต่อให้หนักต่อให้คุณทำมากกว่าขอโทษ ผมก็ไม่ให้อภัย แต่ถ้าเกิดคุณกลับไปแก้ไขทำให้มันดีขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ ผมจะให้อภัยคุณ
อืม
มันไม่มีประโยชน์สำหรับคำว่าขอโทษและก็คำว่าเข้าใจ ผมเชื่อเหลือเกิน อย่าพูดคำนี้พร่ำเพรื่อมันไม่มีวันใครจะเข้าใจคนที่อยู่กับน้ำน้ำท่วมสามเดือนสี่เดือนสูญเสียทุกอย่างแทบทุกอย่างกับน้ำเสียอาชีพเสียทรัพย์สินเสียคนที่รักไปเนี่ยโดยเฉพาะเสียคนหน้าครอบครัว กับน้ำไปเนี่ย มันยากนะที่จะเข้าใจ
อืมการเยียวยาชดเชยล่ะคะ
เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการ จะเยียวยาจะชดเชย กี่พันกี่หมื่นกี่แสนเราไม่ต้องการ มันไม่เคยสมเหตุสมผล อย่างล่าสุดได้ข่าวว่าจะเพิ่ม
อืม
ถามว่าดีไหมก็ดีดีกว่าไม่เพิ่ม แต่ที่ผ่านมาคืออะไร น้ำท่วมสี่เดือนได้เก้าพัน
อืม
เฉลี่ยแล้ว ได้วันเจ็ดสิบห้า ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้าที่จะมีข่าวว่าจะเพิ่มนะ
ค่ะ
ได้เก้าพันสี่เดือน
อืม
เฉลี่ยวันเจ็ดสิบห้าบาทผมเลยท้าทุกคนเลยผมให้สองร้อยด้วยผมป่าเอาอธิบดีกรมชลมาเอานายกมานอนกับชาวบ้านคืนหนึ่งผมให้ห้าร้อยด้วยใครก็ได้
อืม
อธิบดีหรือรัฐมนตรีคนไหนหรือนายกก็ได้มานอนเลย
อืม
คุณให้ผมวันละเจ็ดสิบห้าบาทผมให้ห้าร้อยเลยผมป่ากว่าไว้
อืม
จะมาหรือเปล่า แล้วผมแถมถุงยังชีพไปถุงด้วยให้กินให้อยู่ให้เหมือนชาวบ้านเลย
อืม อืม ไม่มาหรอก
อ่ะถ้ามาผมก็ให้
อืม
มาสองคนผมให้สองคนอ่ะ
อืม อืมแต่สุดท้ายก็เยียวยาก็ดีกว่าไม่เยียวยาแล้วนะ เขาเพิ่มนะปีนี้เขาเพิ่มเห็นบอกว่าจะเพิ่ม ในพื้นที่ทำกินด้วยนะที่พื้นที่รับน้ำ
ล่าสุดผมได้ยินนายกพูดนะ
อืม
ผมขอบคุณนะที่ที่นายกพูด และเดี๋ยวพวกผมจะตามเรื่องนะ
อืม
ขอให้ท่าน พูดแล้วทำตามสโลแกนของท่านนะ ที่ท่านพูดว่า
อืม
จะเยียวยาพื้นที่ชาวไร่ชาวนาที่สูญเสียโอกาสทำกิน
อืม
เพราะเสียสละรับน้ำช่วยพี่น้องริมน้ำรับน้ำช่วยพื้นที่เศรษฐกิจท่านพูดออกมาชัดเจนมาก และเดี๋ยวพวกผมในฐานะ แกนนำชาวบ้านที่น้ำท่วม
อืม
รวมถึงแกนนำชาวนาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวพวกผมจะตามเรื่องนี้ถึงที่สุด
อืม อ่ะ เดี๋ยวตามเรื่องกันต่อนะ
ครับผม
นอกจากขอว่านายกไม่ต้องขอโทษหรอก แล้วก็ขออีกอย่าง อย่าไปให้มันเป็นน้ำการเมืองแล้วกันนะ
ไม่จำเป็นคำขอโทษคือไปทำให้มันดีทำให้เต็มที่ให้เราเห็นว่าคุณทำเต็มที่เท่านั้นเองเราก็ไม่โกรธไม่โทษกัน
<laughs> ค่ะ เออ เออ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้กันต่อนะ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยมากนะคะ
ขอบคุณครับผม